อึ้ง สวใช้ AI อภิปรายแทนแทบแยกไม่ออกตัวจริง ตัวปลอมชี้รัฐปราบแก๊งคอลไม่ง่าย การเมืองอึ้ง สวใช้ AI อภิปรายแทนแทบแยกไม่ออกตัวจริงตัวปลอมชี้รัฐสู้แก๊งคอลไม่ง่ายวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 16:36 น.มิติใหม่ สวนพดล ใช้ AI อภิปรายแทนชี้แทบแยกไม่ออกระหว่างตัวจริงตัวปลอมหวั่นภาครัฐสู้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 ที่รัฐสภาในการประชุมวุฒิสภา มีนายมงคลสุรสัจจะ ประธานวุฒิสภา เป็นประธานที่ประชุมวาระพิจารณายติให้วุฒิสภา หาแนวทางการแก้ไขปัญหาการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต และมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับความเสียหาย ของนายวุฒิชาติกัลยาณมิตร สว เป็นผู้เสนอโดยนายวุฒิชาติเสนอว่า ปัจจุบันมีกลุ่มมิจฉาชีพหลอกลวงประชาชน เพื่อให้ผู้เสียหายโอนเงินในรูปแบบต่างๆ ด้วยการใช้โทรศัพท์โดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐ สร้างสถานการณ์ทำให้ผู้เสียหายตกใจว่ามีส่วนร่วมกับการกระทำความผิดการหลอกลวงผ่านอีเมล หรือ SMS ปลอม หรือเชิญชวนทำงานหลอกให้กดลิงก์ ทำให้ประชาชนหลงเชื่อกดลิงก์เข้าไปกรอกข้อมูลในหน้าเว็บไซต์ปลอมที่ถูกสร้างขึ้น หลอกลวงให้ลงทุนแชร์ลูกโซ่ หลอกให้ซื้อสินค้าออนไลน์ โดยมิจฉาชีพจะสร้างโปรไฟล์ปลอมหลอกลวง ซึ่งกลุ่มเป้าหมายมักเป็นผู้สูงอายุ และผู้ไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีจะถูกหลอกลวงได้ง่าย รวมถึงกลุ่มที่มีปัญหาด้านการเงิน หรือผู้ที่ต้องการสร้างรายได้จากกลลวงของมิจฉาชีพ ทำให้ประชาชนสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก โดยไม่สามารถตามเอาคืนได้ เนื่องจากกลุ่มมิจฉาชีพโอนเงินเข้าบัญชีม้า และโอนออกนอกประเทศอย่างรวดเร็ว ปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นมานาน และมีประชาชนตกเป็นเหยื่อมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากกลุ่มมิจฉาชีพสร้างกลลวงรูปแบบใหม่ๆ เพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อจนต้องสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก โดยกลุ่มมิจฉาชีพจะใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านไปยังประเทศเพื่อนบ้าน มีการลักลอบใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานและโทรคมนาคมของไทย นอกจากจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อความมั่นคงภายในประเทศอีกด้วย จากนั้นสมาชิกได้อภิปรายแสดงความเห็นด้วยกับญัตติดังกล่าว เพราะถือว่ามีความสำคัญ และเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องร่วมกันแก้ปัญหา โดยจะส่งข้อเสนอแนะไปยังคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาดำเนินการเร่งด่วนต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงกฎหมาย การเพิ่มโทษผู้ประกอบการ การเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ตำรวจการตัดน้ำ ตัดไฟไปประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงการแก้ปัญหาที่มิจฉาชีพใช้ระบบ AI เข้ามาหลอกลวงเหยื่อ ทั้งนี้นายนพดล อินนา สว อภิปรายว่าวันนี้ตนขออนุญาตให้ AI อภิปรายแทน ซึ่งตนพูดถึง AI มานานแล้ว แต่วันนี้ขอนำเสนอให้เป็นรูปธรรมว่า AI มีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน ทั้งภาพเสียงและเนื้อหาต่างจากตัวจริงแค่ไหน จากนั้น นายนพดลได้เปิดคลิป AI ซึ่งเป็นภาพของนายนพดลอภิปรายสนับสนุนญัตติดังกล่าว และเมื่อ AI พูดจบนายนพดลกล่าวว่า ทุกท่านคงเห็นแล้วจริงๆ ผมแยกแทบไม่ออกว่า ตัวนั้นตัวจริงหรือตัวนี้ตัวปลอม นายนพดล กล่าวต่อว่าทำให้ตนหวั่นใจว่าถ้าภาครัฐที่กำลังจะต่อสู้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรืออาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์เหล่านี้ ถ้ามีบุคลากรที่ไม่มีความรู้ความสามารถที่เพียงพอหรือมีจำนวนน้อยกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านั้น ลองนึกภาพดูว่าต่อไปนี้ ถ้าเราจะประกาศสงครามกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพื่อแก้ไขปัญหาไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเขาเก่งกว่าเรา จิ๊บเลอไพรเล่าสแตมปรึกษาคิดจะลาออกจากวงการแนะนำให้พูดความจริงบันเทิงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 16:52 น.
หลังจากเป็นเรื่องราวใหญ่โต ประชาชนให้ความสนใจจำนวนมากกับเรื่องราวที่เคยนอกใจภรรยาสู่ปัญหาครอบครัว แต่หลังจากยุติความสัมพันธ์พร้อมคืนดีภรรยา แต่ปัญหาอื่นๆกับยังไม่จบไม่สิ้น จนเจ้าตัวต้องออกมาเปิดเผยประเด็นดังกล่าวกลางงานคอนเสิร์ต ลุกลามมาถึงขั้นฟ้องร้องกันเลยทีเดียว ตามที่เคยเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสเจอจี๊บเทพ อาจกวินอนันต์ CEO แห่งค่ายเพลง Love Five ที่วันนี้มาร่วมเปิดงานแถลงข่าว 2025 Love Five NEWCOMER at Lido Hall 2 เปิดตัวศิลปินใหม่ Newcomer Artist 2025 1 ซารา ซาโลล่า Rooftop OABNITHI Trainee 2025 ที่ Lido Hall 2 จากนั้นจึงได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่อง สแตมอภิวัฒน์เอื้อถาวรสุข นักร้องรุ่นน้องที่อยู่ในสังกัด ได้ติดตามเรื่องราวของสแตมบ้างไหม ก็ลุ้นทุกวันว่าพี่หนุ่มจะโทรมาไหม ติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายจริงๆ ผมก็รู้จักหมดเลยทั้งสองฝ่าย เป็นน้องๆด้วยกันทั้งนั้นเคยทำงานร่วมกันหมดเลย หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ทราบมาก่อนไหม มาก่อนครับ ขอได้มาปรึกษา เขามาปรึกษาครับ ทั้งสองฝ่าย แก๊ปกับแฟนเขาเข้ามาก่อนจากนั้น 2-3 อาทิตย์สแตมกับนิวเข้ามาคุย น้องๆพบปัญหานี้ก็อยากหาทางออกทั้งสองฝ่าย ว่าจะทำยังไงให้มันดีที่สุด ให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุด เราให้คำปรึกษาแบบพี่ แต่ให้ไปแล้วเขาจะทำหรือไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่ง พี่จิ๊บมองว่าทางออกที่ดีที่สุดของเรื่องนี้จะเป็นยังไง ผมแนะนำทุกคนเลยว่า เอาความจริงมาพูด ความจริงก่อน ส่วนความเชื่อก็เป็นความเชื่อของบุคคล ว่าเขาจะเชื่อยังไงผมเข้าใจทั้งสี่ท่านในฐานะคนกลางลำบากใจไหม ผมพูดกับทั้งสองฝ่ายว่าพี่ไม่ได้ลำบากใจนะ ไม่ว่าพี่จะอยู่ตรงไหน พี่อยู่ความจริงว่าอีกฝั่งจะถามหรืออีกมุมหนึ่งจะทำยังไงพี่ตอบความจริงหมดเลย และเป็นพี่ของทุกคน ในวันที่รู้เรื่องวันนั้นคิดไหมว่าจะมาเป็นเรื่องราวใหญ่โต ก็มีประเมินกับสแตมบ้างว่าโอกาสมีนะ แต่จะทำยังไงให้ไม่ใหญ่โตขนาดนี้ ตกใจเหมือนกันไม่ได้แปลกใจ แต่ก็ไม่ได้หวังว่าจะมาถึงจุดนี้ สแตมถึงขั้นพูดว่าเขาน่าจะหมดอนาคตแล้ว งานก็โดนยกเลิกไปเยอะ จริงๆ แล้วมีเคสแบบนี้เยอะขึ้นอยู่กับว่า ดังหรือไม่ดังสแตมพูดถึงว่าจะออกจากวงการด้วยซ้ำ จะไปอยู่ที่ไหนผมให้คำแนะนำว่า ผมก็เสียดายนะ ในมุมส่วนตัวก็ส่วนตัว แต่ในมุมผลงานผมรักผลงานสแตมมาก ผมเชื่อว่าแฟนๆ ทุกคนที่รักผลงานสแตมอยู่ ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้ทิ้งมันไป เป็นคำที่บอกกับเขาตรงๆเขาประเมินตัวเองไว้เหมือนกันว่า ถ้าเกิดขึ้นจะโดนเอฟเฟกต์เยอะ ใช่ เราก็บอกเขาถ้าเป็นข่าวขึ้นมาพร้อมจะรับเอฟเฟกต์นั้นหรือเปล่า หลังจากเกิดเหตุได้คุยกันใหม่ ได้พิมพ์คุยกันนิดหน่อย ช่วงเครียดคงเป็นช่วง3 วันนั้น หลังจากนั้นคิดว่าเขาน่าจะโอเคขึ้นนะ แปลว่าทุกอย่างค่อนข้างเบาบาง เขาได้พูดสิ่งที่อยู่ในใจเขา ผมยังเคารพทุกท่านอยู่สแตมกล้าพูดในสิ่งที่มหัศจรรย์มาก ผมเชื่อว่าเขายังอยู่ในวงการแฟนๆยังรักเขามาก ยิ่งยุคใหม่เป็นแฟนๆบางกลุ่ม สามารถแยกเรื่อง เสพผลงานกับเรื่องส่วนตัวได้ในฐานะที่เป็นพี่อยากบอกอะไรน้องๆ ความรักที่ดีมันดี แต่บางเรื่องที่เราต้องเจอกับสิ่งที่ท้าทายขนาดนั้น ก็อยากให้ทุกคนมีสติ อยากให้ทุกคนอยู่บนพื้นฐานของความจริง